สวัสดีค่ะ ช่องพายบนเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้เราจะมาดูอ้วนกับคุณแม่ เล่นน้ำกันนะคะ เล่นน้ำอยู่ในสระนะคะ ใครอยากเห็นยกมือขึ้น <laughs> เราจะพามาดูนะคะว่า การที่อ้วนกับแม่ลงน้ำ สระนี้มันเป็นยังไงนะคะ เป็นสระ ที่เขาขุดนะคะ อยู่ตรงข้างหลังเนี่ยค่ะ ตรงวัดป่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นสระดินแดงอีกแล้วค่ะ <laughs> หนีไม่พ้นการเป็นช้างแดงของอ้วนแล้วก็คุณแม่นะคะ ค่ะ พามาลองดูนะคะว่าลงน้ำแล้วจะมี อาการยังไงนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะวันนี้ พามาดูซิว่าจะเป็นยังไง จะเอาอยู่ไหม จะขึ้นจากน้ำได้ไหมนะคะ ติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจอ้วนกับคุณแม่ด้วยนะคะ ดูนะคะ นี่แหละค่ะ สระนี้แหละค่ะ เป็นสระที่เขาขุดไว้นะคะ นานแล้ว แล้วก็มีน้ำนะคะ เป็นน้ำสีแดงอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องลงแล้วค่ะ ปรึกษากันว่าจะเอายังไงนะคะ
ไม่ พูดง่ายฟังยาก
ความจริงนะความบืนเนาะความตรงบืน
ตอนนี้กำลังขัดแย้งกันนะคะ ปรึกษากันอยู่นะคะ
ไอ้
จะได้ลงน้ำไหมเนาะวันนี้อ้วนกับคุณแม่ก็
เข้าใจเวลาบอลกวบเข้าใจเวลาบอลกวบ
จะได้ลงไหมนะ คุยกันเสร็จหรือยังนะ
อาจำอะไรมันกวาดตัวไม่แล้วก็ไอ้
ยังคุยกันไม่เสร็จนะคะคุณแม่วงเดือนก็
กวาดที่ดีมึงว่าน่ะ
เนาะ
คุณแม่วงเดือน
เราจะเอายังไงดีคุณแม่ เราจะลงเองไหมหรือว่ายังไง
แล้วกูวัดกูมันเดินนะกวาดแบบพื้น คนแนงว่าจะแรกเก่งอันกวาดเอาไหมงอตากวาดเอาไหมฮะ
ยังปรึกษากันไม่เสร็จนะคะ จะเอายังไงดี แต่ก็จะลงนั่นแหละค่ะ
เขายังไม่ตอบมาเลย เปิดดูแล้วเขายังไม่ตอบเลย ตอนนี้ก็เปิดเน็ตไว้นะนี่ ไม่ได้ปิดเน็ตได้นี่
อันนี้ฮะแกนงาน ปีก็
แม่ครับ ผมตื่นเต้นจังเลย รีบลงมาเร็วแม่ อู้ เราจะได้เล่นสระน้ำใหญ่กันแล้ว
เขาชอบด้วยไง
เบอร์เพะได้แล้วก็
เขาชอบนะคะ แม่ลูกคู่นี้ชอบเล่น อย่างนี้นะคะ น้ำที่เป็นสายยางที่ให้กินให้ฉีดอะไรอย่างนี้เขาไม่ค่อยชอบนะคะ
เขาไม่ให้เล่นบอกไหม
อันนี้ ไม่รู้จะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นนะคะ แต่น่าจะได้เล่นอยู่นะคะ ลงไปถึงขนาดนั้นแล้วนะคะ ควานสองควานยังปรึกษากันยังไม่ลงตัวนะคะ
ติดติดกวนแน่แน่แน่ มึงไปติดกลงพุ่ง
อยู่ในท้องก็ติดอยู่
ติดตรงนี้นะบอกว่าอะไรแกบอกว่าอะไรแกละก็จะกายอยู่เลย
ติดทั้งในท้องติดทั้งไอ้อ้วนนั่นแหละ
คุยกันนะคะ คุยกันเรื่อง ที่แม่วงเดือนไปทับมานะคะ
บัวใส่ก็มาบัวจีเมื่อกี้ยิงนอกจากที่เสงแล้วบัวไปใส่
เหมือน
นั่นเนี่ยกาเจียตุ้ง
เหมือนตอนนี้จะยังไม่ลงตัวนะคะ
ไปบนเกลเอเลยได้บ่
<laughs> โอ้ยกลุ้มใจ
ตอนนี้ กันตรงนี้
เอ้ยมันจะไอ้นั่นหรือเปล่าไหม มันจะเตลิดไหม
เอาไอ้แกนเด้อไอ้เส้นเด้อ ลาว
เราก็เป็นห่วงนะคะ กลัวเขาจะเล่นแล้วจะเตลิดเตเลยนะคะ
ปุ๊บลอกใส่
มันยากอีกอะค่ะเวลานั้น คุณแม่ลงแล้วค่ะ นี่นะคะ ดูค่ะคุณแม่
อ้วนมันจะลงอยู่บ่อ้วน
อ้วนจะลงไหมอ้วน อ้วนครับ ลงสิครับอ้วน ลงแล้วค่ะ
โอ้ย <laughs> อ้วนว่ายน้ำ
แกตัวลงยิงเลยเสือมันระวังอ่ะ
<laughs> ช้างไม่มีหัว
แอบลงไป
อ้วน คุณแม่อาบน้ำแล้ว โอ้ ดูนะคะ <laughs> น่ารักอ่ะ
เอานี่
จ๊ะเอ <laughs> มุดน้ำหรือพ่อมุดน้ำ
แอบไป แอบลงเอา
<laughs> อ้วน โอ้ยคุณแม่
เอานี่เอา
พี่ควานก็ถูให้คุณแม่ไปด้วยนะคะ ส่วนอ้วนนั้น โอ้ยสนุกดูนะคะ เห็นแต่ลูกกระตามุดลงไปอีกแล้วค่ะ
โอ้คุณแม่เขานิ่งเลย
คุณแม่นิ่งเลยนะคะ ส่วนอ้วนดูค่ะ อุ้ยเพิ่งเคยเห็นอ้วนเล่นน้ำนะคะ ดูค่ะ แบบอิสระนะคะ โอ้น่ารัก
ว่าน่ะ
<laughs> ดำน้ำ อ้วนดำน้ำ อ้วน <laughs> ไม่สบาย จะเออ เอะ
อ้วนเขาคาบเอาดินมาค่ะ เขาใช้งาแทงลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็คาบติดมาให้ด้วย สงสัยจะ เอามาฝาก ควานสอนนะคะ เล่นต่อค่ะ มุดเข้าไป ว่ายน้ำค่ะ ว่ายน้ำ เห็นโผล่มาแต่งวงนะคะ กระดากนะคะ เวลามุดเข้าไปนะคะ นานๆทีได้มาเล่นนะคะ อาการของเด็กน้อยก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ดีใจนะคะ ตื่นเต้น โอ้ย ควานไมค์ก็ดูนะคะ โอ้ย รักแม่วงเดือนจังเลย ขัดให้คุณแม่นะคะ ขัดสิ่งสกปรกออกนะคะ สำหรับอ้วนนั้นไม่ต้องครับ ผมช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ผมดำน้ำครับ โผล่ขึ้นมาอีกทีก็สิ่งสกปรกก็หายไปแล้วครับ ดูครับ จ๊ะเอครับ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ถึงเวลาขึ้นแล้วนะคะ คุณแม่ขึ้นแล้วค่ะ อ้วนจะเป็นยังไง อ้วนจะขึ้นไม่ขึ้น อ้วน คุณแม่ขึ้นแล้วนะคะ ค่อยๆค่ะ อ้วน คุณแม่ ดูนะคะ คุณแม่
อ้วนขึ้นไม่ได้หรือเปล่า
ขึ้นได้ไหมอ้วน ขึ้นไม่ได้จะให้ FC ไปดันดากขึ้นให้นะคะ <laughs> ควานไม้บอกว่าขึ้นได้อยู่แต่อ้วนชอบสร้างกระแสนะคะ <laughs> จะพาคุณแม่วิ่ง ค่ะ อันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ